ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินนะ ได้ยิน
อันนี้เสียงเด็กหน่อยกินก่อนนะครับนี่
ให้แม่กินก่อนก็ได้หนู
นี่ครับนี่ กัดดิ อุ้ยหวานเสียงยำสังกะสี
ว่าผักไหม
ไหน
หนูชอบกินเนื้อมัน
อุ้ยตัวๆพี่น้องมึงเด้อ ขอประทานอภัยนะครับ ผู้ใดบ่กินนั่นเป็นตัวเนาะเป็นชิ้นเนาะ
ว่าผักไหม
มัน
ได้พอค่ะ
ยินก็สูงอยู่นะคะ
ขี้โผมันครับพี่น้อง
บิ๊กคอนเด็ด
อันนี้กรอบมาก
ลองมีนะ ข้างล่างมันเนี่ยเบิ่งเด้อเนื้อข้างล่างมันนะครับ
เกือบเข้มพอ
เนี่ย กันย้อนน้องเปอร์เซ็นต์น้ำปลา <laughs> แม่ตุ๊กกี้ ไปลองจิ้มน้ำจิ้มมาก่อน น้ำจิ้มรสเด็ดครับรสนี่ แดงๆออกติดสีแดงกันหน่อยสูงอยู่ละ นี่ครับมา
หนัง